ชีวิตที่ไม่เสี่ยงคือชีวิตที่เสี่ยงที่สุดครับ หลายคนบอกว่าการอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยคือการไม่เสี่ยง แต่พี่เจมส์อยากให้คิดใหม่นะครับ มันถูกต้องครับ ถ้าหากว่าโลกเราอยู่ที่เดิม โลกไม่มีการเปลี่ยนแปลง การที่คุณไม่ทำอะไรเลยคือการไม่เสี่ยงครับ แต่ในความเป็นจริง โลกเราหมุนทุกวันครับ คือโลกมีการพัฒนาตลอดเวลาครับ พี่เจมส์ร้องเพลงตั้งแต่สมัยเทป บริษัทผลิตเทปเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่ได้เสี่ยงอะไร แต่เทปก็ตายไป ต่อมาเพลงต้องเป็นซีดี บริษัทซีดีเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่โลกมันเปลี่ยน คนไม่ได้ใช้ซีดี แต่คนฟังเพลงผ่าน YouTube ผ่านแอปพลิเคชัน พนักงานธนาคารก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ แต่เทรนด์ของคนเนี่ยไม่ได้เข้าธนาคารไปเบิกถอนเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ คนโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน ซื้อของออนไลน์ หลายธนาคารก็ลดสาขาลดคนลงครับ ทุกครั้งเราต้องมีแผนสำรองสำหรับชีวิตเสมอครับ ถ้าวันนี้สิ่งที่เราทำเขาเลิกทำล่ะ อยู่ๆเศรษฐกิจไม่ดีทำทำอยู่ อยู่ดีๆนายจ้างเลิกจ้างล่ะ มีการค้นพบเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแทนที่ คุณมีแผนสำรองให้กับชีวิตแล้วหรือยังครับ อย่าลืมนะครับ รายรับมีความเสี่ยงที่จะไม่มั่นคง แต่รายจ่ายมั่นคงเสมอครับ ข้าวต้องกินทุกวัน ลูกต้องเรียนทุกวัน บ้านต้องส่ง รถต้องผ่อน อย่าประมาทในชีวิตนะครับ คุณต้องมีแผนสำรองสำหรับทุกสิ่งเสมอครับ ชีวิตที่ไม่เสี่ยง คือเสี่ยงที่สุดครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า คุณกำลังดำรงตนอยู่ในความประมาทอยู่หรือเปล่า